หมายถึงที่เป็นใหญ่
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดแจ้งประจันตคามนะครับ
อื่นๆก็มี
อยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้ เราจะพาท่านมาสักการะนะครับ เพื่อเป็นการขอพรกับ ท้าวเวสสุวรรณโณที่มีลักษณะที่งดงามมากนะครับ
หมาย
สีเหลืองทองทั้งองค์เลยนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชากันไม่ขาดสายแต่ละวันนะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะครับ เราก็จะขอนำเสนอให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับที่ ติดตาม อยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสก็เดินทางกันมาเลยนะครับ
สี่ทิศ
สำหรับวัดแจ้งนี้ก็อยู่ติดกับตลาดจันทคามนะครับ ระยะทางสะดวกสบายนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็ขอเชิญเลยนะครับ มาสักการะบูชาขอพรขอความสำเร็จในชีวิตนะครับ
อสูร
แล้วก็เพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาควบคู่กันไปด้วยเลยครับ
ท้าวเวสสุวรรณปกครอง
เราก็จะขอนำเสนอให้กับทุกท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเลยนะครับ มาได้ทุกวันเลยนะครับ
พระอินทร์หรือท้าวสัตรถ ซึ่งปกครองทางด้านทิศตะวันออกพระยมหรือว่าท้าววิรุฬหกปกครองโลกทางด้านทิศใต้ และพระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันตก เรามาพูดถึงด้านทิศตะวันออกก่อนทิศตะวันออกนี้เป็นที่อยู่ของท้าวสัตรถหรือว่าพระอินทร์ มีรูปกายสูง
สำหรับบริเวณการก่อสร้างท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับที่เป็นฐานนะครับ ก็ได้มีการริเริ่มการก่อสร้างนะครับ วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบหก วินาทีวางศิลาฤกษ์นะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาต่อมาวันที่ หก สิงหานะครับ เวลา สิบนาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับ
เพื่อความรุ่งเรือง
ท่านรู้ท่านรู้วาระเขตนะครับอันนี้ก็หมายความว่ารู้แจ้งเห็นจริงนะครับรู้เวลาล่วงหน้านะครับ
เพื่อความสมบัติของ
แล้วก็ในช่วงเวลาต่อมาในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็คือท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนี้ก็มารับองค์ท่านเองเลยนะครับ หมายความว่าเสด็จลงมานะครับ ทีนี้เราก็จะมากล่าวถึงความสูงนะครับ ความสูง สิบแปด เมตรนะครับ ส่วนฐานความสูง สาม เมตรนะครับ ส่วนองค์ของท้าวเวสสุวรรณเอง สิบห้า เมตรนะครับ ความสูง มิฉะนั้นท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางกันมาเลยนะครับ ที่ วัดแจ้ง ประจันตคามนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ยังมีบริวารที่ทำหน้ ที่บันทึกความดีความชั่วของมนุษย์เรียกว่าสุวรรณและสุ
ตรงนี้เราก็พอจะเล่ารายละเอียดได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่า
ของ
เวลามีไม่มากมายนะครับสำหรับท่านที่
มีรูปกายสี
ชอบเกี่ยวกับเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เดินทางกันมาตามวัด เพราะว่ายุคนี้ปัจจุบันนี้ตามวัดส่วนใหญ่ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณกันเยอะนะครับ
เขี้ยว
เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ก็จะมาดูแลจารุพระศาสนานะครับ ดูแลปกปักรักษาหมู่มวลมนุษย์ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างเสริมวัดวารามต่างๆทั้งหมดให้มีพี่น้องสาธุชนคนใจบุญเดินทางเข้าวัดทำบุญกันนะครับ
เดช
เพราะว่าการที่ท้าวเวสสุวรรณโนลงมาดูแลบำรุงพระพุทธศาสนานี้ก็หมายความว่า เพื่อให้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญหันหน้าเข้าวัดกันเยอะๆนะครับ
แก่ความตายได้
เพื่อเป็นการรักษาวัดรักษาพระพุทธศาสนา ให้สืบต่อไปถึงภายหน้านะครับ เราก็นำเสนอให้กับท่านได้ชมกันนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ เดินทางกันมาเลยนะครับ ตามวัดสถานที่ต่างๆ ทุกวันนี้ แต่ละวัดก็ส่วนใหญ่จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มีองค์ใหญ่บ้างเล็กบ้างตามอัตภาพนะครับ
สีขาว สวมอาภรณ์งดงาม
สำหรับท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดแจ้งแห่งนี้เป็นองค์ใหญ่มากนะครับ
มีรูปกายพิการ
สำหรับท่านที่ เคยมาแล้วก็ดีที่ยังไม่เคยมาก็ดีนะครับ ที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีความศรัทธาก็เดินทางมาที่วัดแจ้งประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีความงดงามมากสีเหลืองทองทั้งองค์นะครับ
คนก็มีสันดานร้ายจิตใจเต็มไปด้วยโทสะโมหะ เป็นอันธพาลที่มีใจกล้าหาญดุดัน องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง รักษาสมบัติของเทวโลก ทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์และภูตผีปีศาจทั้งปวง ในคัมภีร์เทวคุณกล่าวไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณได้เสด็จไปเป็นมหานาที ประทานพรแก่พระอิศวรพระพรหมให้ไปด้วยความร่ำรวย นอกจากนี้หน้าที่ของท่านยังมีมากมายเช่นการดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองแก่ผู้นั่งสมาธิภาวนาทางกรรมฐานเป็นต้น ในคัมภีร์โบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองฐานะศาสนาให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งพุทธศาสนาได้กล่าวถึงอดีตชาติของท้าวกุเวรเอาไว้ใน
สำหรับท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่ บริเวณด้านทิศตะวันออกของวัดแจ้งนี้นะครับ ที่อยู่ในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นลักษณะที่งดงามมากที่สุดสีเหลืองทองทั้งองค์นะครับ
ว่ากุเวร
เป็นหน้ายักษ์ที่มีบารมีมหาศาลนะครับ
ประกอบอาชีพสุจริต ได้กล่าว ทำไร่อ้อยและก็นำต้นอ้อยมาตัดถวายพระอินทร์ในหีบยนต์
ก็จากการที่เราได้ สอบถามจากพี่น้องสาธุชนนะครับที่มาสักการะบูชานะครับ
เพื่อบีบน้ำอ้อยภายในหีบ ต่อมากิจการก็เจริญขึ้นจนเป็นเจ้าของหีบยนต์และบีบน้ำอ้อยถึงเจ็ดเครื่อง
ก็เกี่ยวกับทางโชคลาภการงานการเงินและความเป็นอยู่นะครับขอความสุขขอความเจริญก็ประสบความสำเร็จกันเยอะเลยนะครับ
อีกครั้งที่ช้างสมัครจะเดินทางและได้บริจาคน้ำอ้อยจากหีบยนต์เรื่องหนึ่งซึ่งมีปริมาณน้ำอ้อยมากกว่าหีบยนต์ที่มี
จากที่เราได้สอบถามกันมานะครับ แต่ละวันแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาสักการะบูชากราบไหว้นะครับ
ให้เป็นทานแก่คนจนขอทาน จนตลอดอายุ
เพื่อเป็นการขอพรนะครับ
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่บริจาคน้ำอ้อยให้เป็นทานนั้น
เพราะว่าท้าวเวสสวรรณนี้นะครับก็สักการะบูชาด้วยดอกกุหลาบสีแดงพวงมาลัยสีแดง
ทำให้ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา
นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขานะครับ
มีนามว่ากุเวรเทพบุตร ต่อมาจึงได้รับความเทวาภิเษกเป็นผู้ปกครองดูแลพระนครสวรรค์ชั้นที่หนึ่งด้านทิศเหนือ จึงได้พระนามว่าท้าวเวสสุวรรณ
เพราะว่าท้าวเวสสวรรณนี้ก็ เป็นท้าวมหาราชทั้งสี่ด้วยนะครับอยู่ในมหาราชทั้งสี่นะครับ
ตามหลักฐานในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนายืนยันว่าท้าวเวสสุวรรณ ผู้ซึ่งเป็นเทวราชพระองค์นี้ ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เมื่อครั้งที่จุลสุทัตถปริพาชก เกิดความสงสัยในความเป็นมาแห่งองค์พระพุทธเจ้า ท่านท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เองที่ได้เสด็จไปร่วมต้อนรับด้วย และก็ยังเป็นประจักษ์พยานเรื่องพระมหาโมคคัลลานะใช้เท้าจิกพื้นวิมานของพระอินทร์ จนเกิดการสั่นสะเทือนและถวายการบำเพ็ญ
สำหรับช่วงนี้ทางวัดก็
ถวายพระที่สองอันเป็นการเตือนสติและคติด้วย
ได้เปิดนะครับ อาจารย์ยอดอยู่นะครับ
แล้วก็มีความเชื่อในนิทานคาถาอันทรงฤทธิ์ของพระจาวีกามาลัยเทวสูตรพระสุธาคัมภีร์
ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพราะว่าอาจารย์ยอดนี้ก็ท่านก็ศึกษามาอย่างมากมายนะครับเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังกันนะครับตอนนี้ทางวัดก็กำลังเปิดอาจารย์ยอดฟังกันอยู่นะครับ
ว่าศรัทธาพุทธของท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นยอดศาสตราวุธที่มีอานุภาพสามารถทำลายโลกนี้ให้เป็นทุนของประเทศได้ และคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนาก็ยืนยันว่า
เราก็มานำเสนอนะครับให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องสาธุชนที่
หรือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณนั้น
ติดตามทางยูทูบ นี้
เทพที่สำคัญยิ่งใหญ่
หากท่านมีความศรัทธาแล้วถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่
ที่มีหน้าที่คอยพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาให้ยิ่งใหญ่ไปกว่าทั้งสรรพเทวราชเลย
วัดแจ้งอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนนี้เลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ หันหน้าเข้าวัดสร้างบุญทำกุศลกันนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปถึงภายหน้านะครับ
อีกตำนานหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่า ในชาติหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเดิมชื่อกุเวรพราหมณ์ ได้ทำบุญกุศลมากจนชาติต่อมาได้เป็นกษัตริย์ครองกรุงราชคฤห์ขนาดกว่าพระเจ้าพิมพิสาร แต่ทรงเป็นพระสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบัน และได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม และการที่พระเจ้าพิมพิสารถวายทานบ่อยๆจึงเป็นปัจจัยให้มีทิพยส มบัติมากมาย เมื่อได้เป็นเทวดาก็จึงมีอำนาจมาก
สำหรับช่วงนี้ เราคิดว่ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราก็คงจะสมควรแก่เวลากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามากลับมาพบกันใหม่นะครับ
กล่าวถึงท้าวกุเวร
เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญ
หรือว่าท้าวเวสสุวรรณว่า ท้าวกุเวรเป็นพญายักษ์ผู้เป็นเจ้าแห่งสงคราม
และพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ
มียักษ์
ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน
และเทว บริวาร
นะครับ
ท้าวกุเวรนั้นมีทศ
ขอบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณโณจงปกปักรักษาคุ้มครองให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน
หรือว่าท้าวเวสสุวรรณ
โชคดีมีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง
มีเนตรท้าวกุเวร
นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ
ท้าวกุเวรมีรูปร่างกลางผิวขาวมีความเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ก็ถูกพาลีแย่งชิงนางมณโฑไปเป็นมเหสี
สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มีความงดงามที่สุดนะครับ
ต่อมาเมื่อพาลีคืนนางมณโฑให้กับทศกัณฐ์แล้ว
ประดิษฐานอยู่ที่วัดแจ้งอำเภอประจันตคามนี้นะครับ
ตอนที่หงนำทิพย์ หนุมานได้เข้าไปทำลายพิธีโดยปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์ แล้วก็ได้ร่วมสังวาสกับนางมณโฑ นางมณโฑจึงเป็นหญิงที่ผ่านการสังวาสกับชายมาถึงสามคนคือพาลีทศกัณฐ์และหนุมาน เมื่อทศกัณฐ์ให้นางมณโฑขึ้นนั่งบุษบกนี้ จึงทำให้บุษบกไม่สามารถจะลอยไปไหนมาไหนตามต้องการเหมือนกัน ครั้นเมื่อท้าวกุเวรต้องเสียกรุงลงกาไปแล้วท้าวมหาพรหมก็สร้างเมืองให้ใหม่ชื่ออลกา อันตั้งที่ล้วนมุ่งหมายทางมหาเศรษฐีมั่งมีทรัพย์อาทิเช่นท้าวรัตนคลังผู้มีเพชรเป็นกรุง
สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่ป้ายประวัติของท้าวเวสสุวรรณนี้แล้วนะครับ
ท้าวกุเวรธนบดีผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็
ท้าวธเนศวรเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
อ่านกันเลยนะครับ
และอิชาวสุผู้มั่งมีได้ตามใจ ท้าวเวสสุวรรณคือยิ่งด้วยทอง
สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมา
แม้แต่ชาวจีนก็ยกย่ององค์ท้าวเวสสุวรรณให้เป็นที่นับถือเชื่อมั่นต่อความร่ำรวย
สักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณกันทุกวันนะครับ
สิงเอี้ย ซึ่งมีบูชากันทุกบ้านร่ำรวยทุกคนขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายแก้เสนียดอัปมงคลคุณไสยต่างๆ หากท่านผู้ใดบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยความเคารพศรัทธา จะประสบแต่ความโชคดีมีทรัพย์ตลอดจนความทองไม่กี่ร้อย
ตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าป้ายท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ถึงขนาด รางเครื่อง ที่เมรุ และเครื่องประดับโลหะเทวดาทั้งหลาย
เป็นพระคาถาบูชานะครับ
เป็นทองเนื้อสดฝูงยักษ์ทั้งหลายนั้นต่างก็ถือค้อนถือสากและจามจุรีเทียน มีทองคำไม่รู้กี่ร้อยล้าน และฝูงยักษ์นั้นมีหน้าตาดูกลัว และท้าวไพศาล ขึ้นม้าหลวงตัวหนึ่งดูงามดังทอง จากคำพรรณนาดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวไลสดนั้นร่ำรวยมหาศาลมีทองคำมากมหาปราสาทไทเทียน ท้าวเวสสุวรรณพระองค์นี้ก็ได้เสด็จเข้าร่วมให้การต้อนรับด้วย ส่วนพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธ หลังจากที่เสด็จสวรรคตเนื่องจากการทารุณกรรมของพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นราชโอรส ที่เข้ายึดอำนาจ พระองค์ก็ได้มา